สวัสดีครับ พี่แม็กซ์นะครับ พี่แม็กซ์เป็นผู้แทนเก่าเคมีโอลิมปิกวิชาการนะครับสามปีซ้อนได้ หนึ่ง เหรียญทอง สอง เหรียญเงินมา ช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้สอบสวนแล้วนะครับ อีกแค่ สี่ เดือนเท่านั้น เราจะสอบสวนในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับของปีนี้ มีน้องๆถามกันมาเยอะเลยว่าพี่แม็กซ์ผมหนูควรสอบสวนดีไหมมีข้อดียังไงบ้าง วันนี้พี่แม็กก็จะนำห้าข้อดีนะครับของการสอบสวนเคมีมาให้น้องๆฟังกันครับผม อ่ะสำหรับเหตุผลข้อที่หนึ่งเลยนะว่าทำไมเราถึงควรสอบสวนเคมี อันนี้สำหรับคนที่ชอบวิชาการเป็นเบื้องต้นอยู่แล้ว แล้วก็ชอบ feel ของการแข่งขันนะครับสวนเนี่ยถือเป็นรายการแข่งขันที่ใหญ่มากรายการหนึ่งเลยนะครับมีอยู่ห้ารอบอะเด็กๆแข่งกันสองปีอะกว่าจะได้ผู้แทนประเทศนะครับสวนนี่สอบกันนะครับมีค่ายหนึ่งค่ายสองแล้วก็มีระดับชาติ และยังต่อสสวทหนึ่ง สองอีกก่อนที่จะได้เป็นผู้แทน ดังนั้นสำหรับคนที่ชอบเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าทุกๆค่ายที่เขาผ่านเข้าไปเนี่ยก็คือเหมือนเรากำลังเล่นเกมอยู่นะครับเนาะเราเก็บแต้มไปเรื่อยๆเราชนะเราต้องการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกนะครับก็จะได้ความตื่นเต้นเป็นความท้าทายตรงนั้นที่เราได้มานะครับก็คือคนที่ชอบวิชาการอยู่แล้วเนี่ยแค่เหตุผลข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยก็ทำให้เราสอบสวนอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นคนที่ชอบวิชาการขนาดนั้นอ่ะมีเหตุผลข้ออื่นอีกไหมนะครับก็คืออย่างที่สองเลยก็คือเรื่องการยื่นพอร์ตครับ ถ้าน้องๆเข้าไปในค่ายลึกของสวนนะครับเช่นถ้าเข้าไปถึงเคมีโอลิมปิกระดับชาติอย่างเงี้ยรอบที่สามอย่างเงี้ยเราสามารถเอาไปยื่นนะครับ portfolio ที แคส รอบหนึ่งเนี่ยเราเป็นแต้มต่อเป็นภาษีเหนือคนอื่นเยอะเลยนะครับเด็กๆก็คือสามารถเอาไปยื่นได้ทุกที่เลยนะจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลเกษตรนะครับรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปว่าการได้สอบสวนเนี่ยมันเป็นเครื่องการันตีเนาะว่าวิชาการของเราแน่นแค่ไหนเนาะเขาก็รู้ดีว่าสมมติเราผ่านรอบแรกได้เนี่ยแปลว่าเนื้อหาม สี่ทั้งหมดเนี่ยคือแน่นเรียบร้อยแล้วเข้าค่ายหนึ่งได้คือเนื้อหาม ห้า ม หกเนี่ยต้องแน่นมากระดับหนึ่งถึงจะผ่านเข้าไปได้ดังนั้นมันเป็นเครื่องการันตีทางวิชาการทำให้เราได้แต้มต่อทาง portfolio อยู่เยอะมากนะครับสมมุติว่าถ้าเราสอบเหนือขึ้นไปจาก ที ซี เอช โอ เนี่ยได้ข้อดีอะไรอีกอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีทุนโอลิมปิกวิชาการรออยู่นะครับถ้าน้องๆที่สนใจที่จะเรียนต่อต่างประเทศนะครับถึงปริญญาเอกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอย่างพี่เองก็จบจากทุนโอลิมปิกวิชาการมานะครับสมัยตอนที่พี่สอบเนี่ยพี่ได้เป็นผู้แทนตั้งแต่สมัยม สี่ ก็คือพี่รู้ตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าพี่ได้ทุนชิลๆรู้ว่าตัวเองไม่ต้อง entrance นะครับแล้วก็ไปทำอย่างอื่นที่ตัวเองอยากทำได้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอะไรเงี้ยโดยที่พี่ไม่ต้องเตรียมสอบ entrance เลยด้วยซ้ำนะครับดังนั้นการสอบสวนยิ่งลึกเท่าไหร่เนี่ยสิทธิพิเศษของเราในการเรียนต่อในการยื่นสมัครเข้าที่อื่นเนี่ยก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นนะครับเด็กๆอันที่สามเลยนะครับคือได้ความรู้ครับ ในค่ายสวนเนี่ยมันจะมีการสอนเนื้อหาที่มากกว่าที่เราได้ในโรงเรียนนะครับอย่างค่ายหนึ่งเนี้ยจะมีการสอนเนื้อหาม ห้า ม หกนะครับชั้นสูงที่ไม่มีในโรงเรียนแถมเนื้อหามหาลัยบางส่วนอีกนะครับอันนี้พี่เล่าให้ฟังเล่นๆแล้วกันว่าเพื่อนพี่คนหนึ่งนะไป เรียนแพทยศาสตร์นะครับไปเรียนหมอ แล้วรู้ไหมว่าปีแรกที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาต้องเรียนเนื้อหาวิชาอะไร เคมีอินทรีย์ ซึ่งวิชานี้เป็นเนื้อหาที่ทุกคนบ่นกันมากว่าทำคะแนนยากมากๆเลย แต่เพื่อนพี่ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเขาผ่านค่ายสองสวนเคมี ซึ่งเรียนเคมีอินทรีย์มาเรียบร้อยแล้วเนาะเหมือนเรามีแต้มต่อเรารู้มาแล้วรอบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเราก็ทำได้ดีเลยนะครับการได้ความรู้จากสวนเนี่ยนะครับมันเป็นพื้นฐานเนาะในการเรียนอื่นๆอีกมากมายนะครับเกิดไปต่อมหาลัยต้องเรียนเนื้อหาเดียวกันนี้นะครับเราก็ทำได้ดีกว่าเพื่อนอยู่แล้วนะครับเพราะผ่านมาแล้ว ข้อสี่นะครับเราจะได้ประสบการณ์ในค่ายเลยที่ไม่มีวันลืมเลย จนถึงทุกวันนี้เนี่ยพี่มองย้อนกลับไปพี่ยังรู้สึกว่าช่วงที่พี่เข้าค่ายเนี่ยเป็นช่วงที่สนุกที่สุดในชีวิตเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆเนาะจริงจริงๆมันไปเช้าเย็นกลับได้แหละแต่ตอนสมัยพี่เนี่ยคือพี่อยู่หอเลยที่สจลนะครับตอนนั้นแล้วก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนที่เราไม่รู้จักมาก่อนเนาะแต่ว่าเราใช้ชีวิตเขาทุกวันนะครับช่วยกันติวสวนช่วยกันถามโจทย์เล่นกันตลอดแน่นอนว่ามิตรภาพมันก็เกิดขึ้นนั่นเองนะตอนนั้นพี่อยู่ม หนึ่งนะครับสมัยนั้นเขาให้สอบได้ตั้งแต่ม หนึ่งโชคดี ก็ไปอยู่กับพี่ๆม สี่โรงเรียนสูงกุหลาบวิทยาลัยก็อยู่ตลอดเล่นกันตลอดแล้วก็แถมเราก็เลยได้ความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าวัยมากขึ้นด้วยนะครับใครๆมองพี่มาสมัยนั้นเขาบอกว่าเนี่ยทำไมดูแก่จังเลยอะไรเงี้ยทั้งๆที่อยู่ม หนึ่งก็เพราะว่าพี่ได้ไปอยู่กับพวกพี่ๆม สี่นั่นเองนะครับก็มีอะไรฮาๆในค่ายเกิดขึ้นเยอะมากที่พี่จำไม่ลืมเลยถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้น้องๆฟังนะครับ แล้วก็สุดท้ายพี่ว่าการเข้าสวนนะครับเบอร์ห้าเลยคือการได้ค้นหาตัวเองนะครับ เพื่อนพี่หลายๆคนที่เข้ามาในค่ายเนี่ยนะครับมันทำให้เขาแตกออกเป็นสองทางอย่างชัดเจนเลยนะบางคนที่รู้ว่าตัวเองชอบเคมีในโรงเรียนเนาะได้มาทำแลบปฏิบัติการในรูปแบบมหาลัยแล้วรู้สึกว่าเขาชอบขึ้นไปอีกเงี้ยเขาก็รู้ว่าเออเคมีเป็นทางของเขาวิชานี้คือทางของเขาจริงๆกับบางคนที่ไม่แน่ใจไม่รู้ว่าตัวเองชอบจริงหรือไม่ชอบจริงมาเข้าสวนนะครับทำให้เห็นประสบการณ์จริงก็เออรู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบก็ได้เหมือนกันนะครับการที่เราเข้าสวนมาเนี่ยเราจะได้เห็นจริงๆอะเนาะว่าสิ่งที่เราเรียนในโรงเรียนแล้วเรารู้สึกว่าสนุกเนี่ยพอเรามาเจอภาคปฏิบัติกับทฤษฎีที่มันชั้นสูงขึ้นไปเนี่ยยากๆเนี่ยเรายังชอบมันอยู่ไหมนะครับทั้งหมดนี้คือห้าข้อดีนะครับของการสอบสวนเคมีถ้าน้องๆฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็คราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแชร์เทคนิคการเตรียมตัวสอบสวนขั้นเทพให้ทุกคนฟังครับผมแล้วเจอกันนะบ๊ายบายครับ